สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านลามาริลานะครับลาดพร้าวซอย2เรามาวันเกิดพี่นกนะครับผมนี่ครับวันเกิดครับ พี่นกครับ ขอ3คำครับ
ขอบคุณมาก
Yeah.
โอเคครับแล้วเรามาดูว่ามีสมาชิกใครบ้างนะครับ คนแรกนะครับคนแรกโอเคครับ ขอ3คำให้พี่นกครับ
หล่อมากมาก
โอเคนะครับชื่ออะไรนะครับคุณอ่ะ
ผมคุณท็อปครับ
โอเคครับต่อไปนะครับ
คะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๋อค่ะ
ขอ3คำให้พี่นกครับ
Birthday ค่ะ
โอเคนะครับ birthday ค่ะ นี่นะครับ
โห
ชื่ออะไรครับ
เอ้า มึงรู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้จักเหรอ
เอาแนะนำตัวกับกล้องครับ ขอ3คำให้พี่นกครับ
เค้กอร่อยจุง
เค้กอร่อยจุงนะครับผม ต่อไปครับ ชื่ออะไรครับ
ตรงนี้ครับ
เป็นสัมภาษณ์รายการขอ3คำให้พี่นกครับ
happy ปี้ครับ
happy ปีนะครับผม โอเคครับ แนะนำตัวครับ
พี่โน้ตค่ะ
ขอ3คำครับ
สามคำเขียวได้อีก
เขียวได้อีกนะครับผม โอเคครับเรามาถึงตัวแม่ของงานนะครับผม แนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ ขอ 3คำ
กูจะบอกแม่มึง
3คำให้พี่นกครับ
กูรู้จักบ้านแล้วด้วย
โอเคนะครับ
เอ้าข้ามกูไปเลยนะ
3คำครับให้พี่นก
สาวไอ้น้องเหรอ แฮ่แฮ่
โอเคนะครับมาถึงคนสุดท้าย แนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
เอ้าเมื่อกี้กูไม่ได้แนะนำตัว
โอเคครับเอาใหม่ครับ
ซินดี้ครอฟอร์ดค่ะ
แก่ไปปะ
โอเคครับ
นางแบบเก่ามากเลย อะไรคะ
ขอ3คำครับ
หัวหนูค่ะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะครับ
หัวหนูค่ะ
โอเคครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันร้านลามาริลานะครับผม
แรงอ่ะ
เราก็จะอยู่กันไปต่อนะครับผม